สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนๆชาวรถขุดด้วยนะครับ วันนี้พามาชม ครับรถ แม็คโครเข้าใหม่นะครับ เป็น HITACHI EX สี่สิบ นะครับ มีหัวเก๋งนะครับ แทร็กเหล็ก นี่ครับสภาพก็เป็นแทร็กเหล็กใหม่นะครับ ตัวนี้มาแบบ เป็นแทร็กเหล็กกันเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ สี่สูบนะครับ สภาพเลี่ยมๆนะครับ ปั๊มนิ้ว ช่วงทางสวยนะครับ ใบใหม่ มีหัวเก๋งเรียบร้อยนะครับ แขนตรงนะครับ แขนตรง แทร็กเหล็กก็เต็มๆนะครับ มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ ก็สไลด์คอด้านล่างได้นะครับ มีใบมีดนะครับ เอาไว้ดันตกแต่งได้นะครับ บุ้งกี่สภาพก็ยังโอเคนะครับ ก็ตัวนี้เป็น control สั้นนะครับ control สั้นน้ำมัน เดี๋ยวไปดูภายในหัวเก๋งนะครับ ก็ตัวนี้เป็น Hitachi นะครับ อี เอ็กซ์ สี่สิบ นะครับ สภาพก็มีสนิมบ้างนะครับนิดนึงนะครับ ตามขอบขอบก็ แต่โดยรวมก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ พี่ๆได้หาแม็คโครขนาด สี่สิบ นะครับ หรือ พี ซี สี่สิบ ก็ เก็บตัว อี เอ็กซ์ สี่สิบ ตัวนี้ไว้เป็นตัวเลือกได้นะครับ ครับก็รถนอกนำเข้าเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ